ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นกลีบบัวนะคะ จากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นกลีบบัวติดก้านนะคะ กลีบบัวติดก้านค่ะ สีทูโทนนะคะ จะมีอยู่สองสีค่ะ เป็นสีขาวนะคะ โคนเขียวค่ะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูโคนเขียวนะคะ ทั้งหมดนะคะ สองพัน กลีบนะคะ มีขนาดกลางนะคะ แล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ มีขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ออกเดินทางวันนี้นะคะ คุณพี่ที่ออเดอร์ชุดนี้มานะคะ เจี๊ยบส่งวันนี้นะคะ ออกเดินทางวันนี้ได้เลยค่ะ เป็นกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลีบบัวติดก้านลวดค่ะ โคนนะคะ โคนสีเขียวตองอ่อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวกลีบจะสีขาวนะคะ แล้วก็สีชมพูค่ะ ตัวกลีบสีชมพูค่ะ แล้วก็โคนสีเขียวตองอ่อนแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ จะเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมสีอะไรไซส์ไหนนะคะ แจ้งมาได้เลยค่ะ เป็นกลีบบัวจากกระดาษสาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชุดนี้นะคะ สองพัน กลีบ ออกเดินทางวันนี้เลยค่ะ ออกเดินทางวันนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ ขอบพระคุณทุกบ้านนะคะ ที่ออเดอร์กลีบบัวนะคะ แล้วก็ดอกไม้แบบอื่นนะคะ เข้ามาเยอะมากช่วงนี้นะคะ เจี๊ยบโรงงานรันคิวนะคะ ให้ทุกท่านเลยทุกบ้านเลยนะคะ แจ้งมาได้เลยนะคะ ท่านไหนที่จะรับรายการอะไรนะคะ แจ้งเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกบ้านค่ะ ชุดนี้กลีบบัวออกเดินทางค่ะ ขอบพระคุณค่ะ